สวัสดีครับเกษตรฮอตนิวส์วันนี้พบกับผมยอดบารมีนะครับหลังจากที่ครอบครัวข่าว3นะครับเปิดโครงการคู่บุญข้าวหรือว่า Rice Buddy ขึ้นมานะครับก็มีผู้บริโภคสั่งซื้อข้าวเป็นจำนวนมากนะครับวันนี้เกษตรฮอตนิวส์ก็จะไปติดตามนะครับถึงข้าวที่มาจากแหล่งผลิตไปจนถึงมือผู้บริโภคนะครับติดตามจากรายงานครับ
หลังเปิดตัวโครงการคู่บุญข้าวหรือ Rice Buddy ไปได้เกือบ 2 สัปดาห์ กระแสการตอบรับจากแฟนๆ ครอบครัวข่าว 3 ที่สนใจอยากจะอุดหนุนข้าวอินทรีย์ก็มีเข้ามาเป็นจำนวนมาก ด้วยจุดเด่นที่เป็นข้าวหอมมะลิที่ปลูกบนดินภูเขาไฟ ซึ่งหลังจากการเก็บเกี่ยวครั้งที่แล้ว กลุ่มก็ได้ทำการบันทึกผลผลิตของสมาชิก ก่อนจะแยกเก็บไว้ในยุ้งฉางของแต่ละบ้านด้วยความตั้งใจที่จะไม่ใช้สารเคมี ข้าวทุกเมล็ดจะถูกส่งเข้าสู่โรงสีของชุมชน ก่อนบรรจุลงถุงส่งให้ลูกค้าตามคำสั่งซื้อเท่านั้น
ชาวนาที่นี่ขายข้าวมานานนับ10 ปีแล้วนะคะ แต่การขายข้าวครั้งนี้จะเป็นอีกหนึ่งครั้งสำคัญค่ะ ที่นอกจากจะสร้างตัวเงินให้กับชาวนาอย่างสร้างความสุข ที่พวกเขาได้เห็นข้าวที่ตนเองปลูก ได้รับความสนใจและมีคนสั่งซื้อเข้ามาเป็นจำนวนมาก เราจะไปตามดูกันค่ะว่าข้าวถุงแรกที่ออกจากโครงการ Rice Buddy สร้างความสุขให้กับชาวนาและคนกินได้อย่างไรค่ะ
ผู้ใหญ่บ้านหมู่ 9 บอกว่าสิ่งสำคัญที่สุดที่ต้องการคือ ต้องการให้ชาวนาเปลี่ยนแนวคิด หันมาปลูกข้าวคุณภาพสูง ให้ทั้งคนปลูกและคนกิน ได้บริโภคข้าวที่ปลอดภัยแบบเดียวกัน ผลที่ได้คือ ชาวนาขายข้าวได้ในราคาสูง ซึ่งหลังจากเข้าร่วมโครงการ Rice Buddy แล้ว ชาวนาขายข้าวเปลือกได้สูงถึงตันละ 20,000 บาทที่สำคัญ กลุ่มวิสาหกิจผลิตข้าวภูเขาไฟบ้านโคกเมือง ก็กำลังกลายเป็นที่รู้จักของสังคมมากยิ่งขึ้น
ปรับเปลี่ยนมาเป็นข้าวอินทรีย์แล้วค่ะ เพิ่มขึ้นมาอย่างนี้ก็ทำให้ฐานะของเราก็ขยับขึ้นหน่อยค่ะ <laughs> ดีกว่าสมัยแต่ก่อนเยอะค่ะ
คิดว่าเราทำนาเรามาถูกทางแล้วค่ะดีใจค่ะ ยังตอนทำยังนึกท้อพอเป็นเมล็ดขึ้นมาก็โอเคค่ะ
ครับดีมากเลยครับดีมากจนเรามานั่งคิดแล้วว่าเราต้อง เพิ่มพื้นที่การผลิตข้าวอินทรีย์อีกแล้ว ก็เนื่องจากสื่อนี่แหละครับโดยเฉพาะช่อง3เลยนะครับครอบครัวข่าว3เนี่ยมาพร้อมสกต.จังหวัดบุรีรัมย์แล้วก็ธกส.มาสนับสนุนออกทางสื่อต่างๆทีนี้ทำให้คนรู้จัก รวดเร็วขึ้นมากเลย
จากโรงสีข้าวของชุมชน ข้าวถุงแรกจากโครงการ Rice Buddy พร้อมแล้วที่จะถูกส่งไปยังบ้านของลูกค้ารายแรก ย่านบางกอกใหญ่ กรุงเทพมหานคร นาวาอากาศเอกศรีรัตน์เมืองโตบอกกับทีมข่าวว่า ทันทีที่ทราบข่าวโครงการนี้จากช่อง 3 ก็รีบโทรไปสั่งซื้อ เพราะตั้งใจจะช่วยอุดหนุนชาวนา และรู้สึกตื่นเต้นที่รู้ว่าตนเองเป็นลูกค้ารายแรกของโครงการนี้
เพื่อสุขภาพเนี่ย มัน สามารถช่วยให้ชีวิตคนเรามีความสุขได้ และอีกหนึ่งเป็นการช่วยเหลือ เพื่ออุดหนุนชาวนาโดยตรงมีความสุขครับ ได้ทานข้าวอินทรีย์นะ แต่ว่าต่อไปในจะทานเรื่อยๆมันนะ
โครงการ Rice Buddy เกิดจากความตั้งใจของธกส.ไปรษณีย์ไทย และครอบครัวข่าว 3 ที่ต้องการสนับสนุนกลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกข้าวอินทรีย์ ให้สามารถทำการตลาดและขายข้าวได้ด้วยตนเอง นอกจากจะเป็นการช่วยเหลือชาวนาแล้ว รายได้จากการขายข้าวทุก 1 กิโลกรัม จะถูกหัก 5 บาทเข้ากล่องข้าวบุญ เพื่อนำไปช่วยเหลือเด็กกำพร้า ธนวัฒน์วิวิทย์อักษรกุลถ่ายภาพ จิราพรม่วงงาม เกษตรฮอตนิวส์รายงาน
และสำหรับคุณผู้ชมนะครับที่สนใจอยากจะสั่งซื้อข้าวจากเกษตรกรในโครงการ Rice Buddy นะครับก็สามารถเข้าไปซื้อผ่านระบบ e-commerce ของธกส.ได้นะครับที่ www.sktbaacmarket.com หรือสหกรณ์การเกษตรเพื่อการตลาดลูกค้าธกส.บุรีรัมย์นะครับโทรศัพท์ 044690255 และ 044621772 ครับติดตามเกษตรโลกเกษตรเรากับคุณคำรณครับ
เกษตรข้าวถูกทำให้แพงได้ถ้ารู้จักทำเด้อ <laughs> สิบอกให้
ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่บ้านโพนทองอบต.โพนทองอำเภอเมืองจังหวัด
ไปไหมเมืองชัยภูมิสีผ้าเนื้อนุ่มไปไหวพ่อพระยาเล รับรองบ่มีคดมีเวลานเจ้าพ่อพระยาแลแนวแน่ทุกคน
ทำข้าวถูกอย่างไรให้แพงได้ครับ
ถ้าเราขายข้าวปกติเราจะได้กิโลละ45 บาท แต่ถ้าเราเพิ่มมูลค่าโดยการแปรรูปโดยทำให้เป็นข้าวงอกนะครับ เสร็จแล้วทำเป็น 6 สายพันธุ์เกิดขึ้น มูลค่าของข้าวก็จะเพิ่มขึ้นถึง 180 บาทต่อ 1 กิโล เพราะฉะนั้นถ้าเกษตรกรทำได้ขนาดนี้เกษตรกรอยู่ได้แน่นอน
นี่คือวิธีที่เราจะเพิ่มผลผลิตเพิ่มคุณภาพต้องทำแบบนี้
ครับ
ฉะนั้นเมื่อเป็นดังนี้ก็ต้องเตรียมพื้นที่เตรียมพันธุ์และวิจัย
เราต้องวิเคราะห์พื้นที่ก่อนว่า ข้าวพันธุ์ไหนจะลงในส่วนไหนนะครับต้องจัดโซนนะครับ มะลิกข6ในเขตพื้นที่ภาคอีสานปลูกได้หมดไรเบอรี่กำลังทดลองปลูกในเขตพื้นที่ของอำเภอเมืองนะครับ
ซึ่งวิสาหกิจชุมชนศูนย์ส่งเสริมการตลาดของอบต.โพนทองใช้พื้นที่200ไร่ในการปลูกข้าวสายพันธุ์ดีมีราคาต่างๆรวม6ชนิดแล้วนำมาแปรรูปผสมกันออกจำหน่ายก็เกิดประโยชน์และราคาสูงขึ้นทันตา
ข้าวแต่ละสายพันธุ์มีคุณสมบัติไม่เหมือนกันมะลิ105เน้นกาบ้าไลเบอรี่เน้นเรื่องของสารเอนโทไซยานินต้านอนุมูลอิสระได้ดีมากกว่าวิตามินอี5เท่า ส่วนหอมนิลมันจะมีโปรตีน 12.56 อยู่ในข้าวอยู่แล้ว ข้าวมะลิแดงมีธาตุเหล็ก สังหยดมีธาตุเหล็ก ข้าวกข6ทำให้อิ่ม เพราะฉะนั้น6สายพันธุ์เอามารวมกัน
ปัจจุบันกลุ่มนี้ได้รับการคัดเลือกให้เป็นเบอร์หนึ่งของจังหวัดชัยภูมิ
กลุ่มข้าวมหัศจรรย์นี้นะครับก็ได้เป็นตัวแทนของจังหวัดชัยภูมิในการเข้าไปประกวดแผนธุรกิจดีเด่นในระดับประเทศ
พัฒนาไปแล้วดีขึ้นแม่นบอ
สรุปตุ๊บตับครับว่าการปรับเปลี่ยนเป็นเรื่องดีกอบกับต้องมีแนวคิดเชิงสร้างสรรค์ผสมกันด้วยเด้อ <laughs> สีบอกให้
เราจะรวย เราจะไม่เอา1,000 บาทต่อไร่ วันนี้ยังจนก็เอาพันเอาไหม
เอา
แต่วันหน้าถ้าทำอย่างนี้รวยแล้ว1,000 บาทก็ไม่เอาแม่นบอ
โป๊เช
โดนใจ
โป๊เชโป๊เช
โดนใจโดนใจ สุขใจกะไรนี่ได้มาเมืองดีคือชัยภูมิพี่น้องรวมกลุ่มกันอย่างภาคภูมิเพื่อสร้างภูมิปกป้องคุ้มกันทำให้ข้าวนั้นมันมีราคา
นี่คือเกษตรฮอตนิวส์วันนี้ สวัสดีครับ